ณ ดินแดนภาคอีสานประเทศไทย ภิกษุรูปหนึ่งได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อประกาศศรัทธาแก่ชาวโลก สถานที่แห่งนี้คือวัดแห่งหนึ่ง อยู่ในภาคอีสานของประเทศไทย ปราสาทอันงดงามที่กำลังรังสรรค์ขึ้น แม้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ แต่ความยิ่งใหญ่ก็ปรากฏเด่นชัด ในอดีตชาติ หลวงพ่อเคยเป็นผู้สร้างปราสาทหินขอม ทำให้ในชาตินี้เกิดแรงบันดาลใจและความสามารถในการสร้างปราสาทที่สวยงามเช่นนี้ การสร้างนี้ต้องพบกับอุปสรรคมากมาย รวมถึงประเทศข้างบ้านที่ร้องเรียนว่าลอกเลียนแบบปราสาทนครวัด ซึ่งไม่เป็นความจริง ความจริงคือได้ดลใจให้เกิดจินตนาการสร้างสรรค์ปราสาทอันยิ่งใหญ่ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาคอยคุ้มครอง ฝ่ายตรงข้ามไม่พอใจ ถึงกับส่งหมอผีทำคุณไสยและให้โหงพรายมาทำร้ายหลวงพ่อ แต่ด้วยบุญบารมี สิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำอันตรายได้ แรงอาฆาตกลับสะท้อนย้อนกลับไป เกิดอาเพศและเหตุร้ายต่างๆ แก่ผู้คิดร้ายและประเทศนั้นเอง นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากบุญบารมีและพลังศรัทธา สิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะกลายเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ของโลก